ตอนที่ 18
เจ้าถูกใจคนที่ทำงานที่หอหลีเซียงั้นหรือ แถมเป็นแค่คนใบ้อีกด้วย อย่าได้พูดเช่นนั้น ข้าแค่สนใจเขา มักอยากจะเห็นหน้าเขาก็แค่นั้น มักจะรู้สึกว่าเคยรู้จักเขามาก่อน แต่ว่าเขาเอาแต่ปฏิเสธว่าไม่รู้จักข้า ข้าส่งคนไปสืบเรื่องของเขามาแล้ว รายงานที่ได้ก็เหมือนที่ข้ารู้มาก่อนหน้านี้ ไม่มีใครรู้ว่าหญิงสาวที่เขามีลูกด้วยคือใคร และไม่มีคนรู้ว่าทำไมอยู่ๆเขาถึงเป็นใบ้ เด็กคนนั้นคงไม่ใช่ลูกของข้าหรอกนะ ไม่หรอกมั้ง เด็กนั่นนิสัยดุร้ายจะตาย ไม่ว่าจะคิดยังไงก็ไม่น่าจะเป็นลูกข้าได้ ไม่มีอะไรเหมือนข้าสักนิด เจ้าจำอะไรสักนิดไม่ได้เลยเหรอ ข้าจำได้แค่ว่า เมื่อ5 ปีก่อนข้าเคยนอนกับเด็กหนุ่มคนหนึ่ง มีความรักให้กันและกัน ข้าสัญญากับเขาว่าจะแต่งงานกับเขา เรื่องอื่นข้าจำอะไรไม่ได้เลย ไม่แน่เจ้าอาจจะทำเรื่องแย่ๆไว้กับเขาก็ได้ เจ้าว่าถ้าเกิดตอนนั้นพวกเจ้าสองคนรักกัน แล้วเขาก็ได้ให้กำเนิดลูกของเจ้า ตอนนี้เด็กคนนั้นน่าจะอายุประมาณเท่าไหร่ จริงด้วย เมื่อ5 ปีก่อนเกิดความวุ่นวายขึ้นที่ซินเจียง เพราะถูกรุกรานจากชนเผ่า เป็นเวลาพอดีกับที่เจ้านำทัพออกจากเหยียนโจว แล้วเจ้าก็ได้รับบาดเจ็บ แล้วเวลาก็ผ่านไป5แล้วเจ้าก็ลืมเขา ทิ้งให้เขาต้องเลี้ยงลูกตามลำพัง จากนั้นเขาก็คิดว่าเจ้าทอดทิ้งเขาไป จึงได้เปลี่ยนจากรักกลับกลายเป็นเกลียดเจ้า เลี้ยงลูกมาด้วยความยากลำบาก ทั้งยังไม่ให้รู้ว่าแม่ของเขาคือใคร <laughs> หลัวหลัว เจ้ามันคนทรยศ ขอบคุณนะ ข้านึกภาพออกเลย ไม่ว่าจะยังไง ข้าก็เป็นคนผิด กลับมาเหยียนโจวครั้งนี้ ข้าต้องการตามหาคนในความทรงจำ เพื่อทำตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ ครั้งนี้ข้าจะต้องไม่ทอดทิ้งเขาอีก ข้าไม่อยากออกรบอีกแล้ว เลิกคิดได้แล้ว ผ่านไปตั้ง5 ปีแล้ว เจ้าก็ควรจะออกมาจากอดีตได้แล้วนะ เจ้าว่าสงครามตอนนั้นรุนแรงมา เจ้ามีชีวิตรอดกลับมาก็ถือว่าเป็นปาฏิหาริย์มากแล้วไม่ใช่หรือไง ข้าก็อยากรู้ว่าเพราะอะไร พี่น้อง 3,000 คนของข้า เพราะอะไรถึงมีเพียงข้าคนเดียวที่มีชีวิตรอด สัญญากันไว้แล้วแท้ๆว่าจะร่วมเป็นร่วมตายด้วยกัน สนามรบที่ซินเจียงเมื่อ5 ปีก่อน เมืองถูกล้อมไว้แล้ว ตรงนี้ต้านไว้ไม่ไหวแล้ว ทหารทั้งหลาย ตามข้ามา บุกเข้าไป จะรอดไปด้วยกัน หรือไม่ก็ตายด้วยกันอยู่ที่นี่ เฮ้
เฮ้ท่านแม่ทัพ
ท่านแม่ทัพ นักรบหลิวหยุน ออกไปรบกับข้าจนถึงวินาทีสุดท้าย ลุย เตรียมใจพร้อมตาย ต่อสู้กับศัตรูอย่างไม่คิดชีวิต ข้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสก็ค่อยๆหมดสติไป พัดลายดอกไม้ ชิงเอ๋อ เดิมทีข้าควรจะตายไปพร้อมกับพี่น้องในสนามรบ เจ้าได้รับบาดเจ็บหนักขนาดนั้น แต่ก็ยังมีชีวิตรอดมาได้ แม้แต่ท่านหมอยังตกใจไม่เคยพบเห็นมาก่อน ในโลกนี้ไม่มีใครดวงแข็งเท่าเจ้าอีกแล้ว ข้าโกหกทุกคน ข้ารู้ว่าทำไมข้าถึงมีชีวิตรอดมาได้ คนตายวิญญาณจะเดินทางไปที่แม่น้ำหวงเหอ เดินผ่านแม่น้ำซานถู ข้าก็เร่ร่อนอยู่ที่สะพานในเหอ ใต้พิภพลึกลับ มีพระจันทร์เต็มดวงสีแดง ข้าจำไม่ได้ว่าข้าเร่ร่อนอยู่ที่นั่นนานแค่ไหน แต่อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้ว ทำไมยังไม่ไปเสียทีล่ะ เจ้ายังมีอะไรที่ค้างคาใจอยู่หรือ?